สวัสดีพี่น้องที่รัก พี่น้องคนเราเนี่ยชอบฝันกันนะพี่น้องทราบใช่ไหม แต่ที่บางคนบอกว่าหลับสนิทไม่เคยฝันเลย หลับรวดเดียวถึงเช้า นั่นก็ดีนะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆพี่น้อง แต่บางทีมันก็ไม่ใช่เนาะ เพราะว่าตลอดคืนเราแต่ละคนจะฝันหลายรอบ แต่ละรอบก็อาจจะเป็นเรื่องเดียวต่อกัน เอาสารพัดเรื่องสารพัดผู้คนในความนึกคิดในชีวิตจริง มาฝันปนกันยุ่ง หรืออาจจะเป็นคนละเรื่องเลยก็ได้ แล้วพอเราตื่น ส่วนใหญ่คนเรามักจะจำสิ่งที่ตัวเองฝันไม่ได้ เหมือนเดินออกมาจากห้องฝันแล้วปิดประตูตายไปซะอย่างนั้นแหละ แต่บางคนความฝันมันรุนแรงชัดเจนมากพี่น้อง ขนาดตื่นออกมาจากห้องฝันแล้ว ความฝันมันยังกระจักชัดเจนเหมือนเรื่องจริงที่เพิ่งเกิดขึ้นกับตัวเมื่อคืนนี้เลย พี่น้องที่รัก การฝันของคนเราตั้งแต่เล็กจนโตอายุมากแล้ว มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คนเรานึกจะฝันก็ฝันขึ้นมาอย่างนั้นนะพี่น้อง ไม่ใช่ แต่มันมีความสัมพันธ์กับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงของคนเรา แล้วก่อให้เกิดความนึกคิดไปในทิศทางใดก็ตาม การมีความเห็นในเรื่องนั้นๆ ความเห็นต่อสภาพที่ตัวเผชิญ เรื่อยไปจนถึงความเครียดกับปัญหา ความไม่พอใจกับผู้คนที่เราไม่ชอบ ผู้คนที่เรารัก เราคิดถึง เราห่วงใย เราเสียใจที่ทำไม่ดีกับเขา ความรู้สึกผิด แม้ในชีวิตจริงเราจะหาข้อแก้ตัวได้ แต่ในจิตใต้สำนึกเรายอมรับว่าเราผิดจริงๆ เราทำไม่ดีกับคนอื่น เราตัดสินใจผิด เราไม่น่าทำอย่างนั้นเลย เราอยากจะแก้ไขสิ่งที่เราทำลงไป เราอยากให้คนเหล่านั้นกลับมาหาเรา และอื่นๆอีกมากมายที่เป็นความสับสนพี่น้องที่รัก ในใจของเราในเวลาที่ปกติที่เราตื่นอยู่ แล้วนั่นแหละทำให้คนเราเก็บเอาไปฝัน ความนึกคิดที่มันผสมปนเป เรื่องนั้นปนเรื่องนี้ คนนั้นมาปนกับคนนี้ แล้วจิตใต้สำนึกที่มันผสมรวมทุกเรื่อง ในเวลาที่เราตื่น ก็นำมาจัดวางเป็นเรื่องราวแปลกใหม่เป็นตุเป็นตะ ในความฝัน มีความพิลึกพิสดารจนบางครั้งทำให้เกิดการกระแทกออกมา จนกระทั่งเราตื่นก็ยังจดจำความฝันนั้นได้ ทั้งหมดจึงเป็นเรื่องของความไม่สบายใจ ที่มีอยู่ในใจคนนั่นเอง ความไม่สบายใจนั้นอาจยิ่งหนักขึ้นกลายเป็นความเครียด ความหมกมุ่น ความกังวลจนเกินเหตุ จนกระทั่งไปถึงขั้น จิตที่ไม่ปกติแล้ว ไม่สามารถจะควบคุมใจตัวเองได้แล้ว แม้จะยังไม่ถึงขั้นมีปัญหาทางจิต แต่ก็ไม่อยู่ในสภาวะที่เหมือนคนปกติทั่วไป เขาเป็นกันแล้ว ซึ่งการไม่สามารถควบคุมใจตัวเองได้นี้นะพี่น้องนะ อาจส่งผลใน ทางกายภาพขณะที่ตื่นอยู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นความผิดปกติทุกอย่างในตัวคนเรา สามารถจะเป็นเครื่องหมายบ่งบอกให้คนทั่วไปสังเกตดูได้ ว่าคนที่เรารู้จักนั้น เขากำลังมีเรื่องอะไรไม่สบายใจ มากระทบกระเทือนชีวิตของเขาอยู่ เราจึงต้องรู้จักเอาใจใส่สังเกตคนที่เราอยู่ด้วยให้ดี เพราะเรารักเขา แต่อย่ามีอาการตื่นตระหนก overreact จนเกินไปล่ะ เอะอะอะไรก็จะหาว่าเขาบ้า เขาเครียดร่ำไปนะ ระวัง ยกตัวอย่างเช่น เราเห็นว่าใครเขามีอาการกระกล้ามเนื้อชักกระตุก เวลาที่เขาพยายามจะกลืนอาหารหรือน้ำ แล้วเขาบอกเราว่าเขากลืนไม่ลง กลืนไม่ได้ บางทีอาการเช่นนี้อาจเกิดมาจากคนคนนั้นกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่เขาต้องเจอเรื่องที่เขาทนรับไม่ไหวอยู่ แล้วส่งผลมาเป็นอาการทางกายภาพเช่นนี้ หรือบางคนอาจมีอาการหืดหอบหายใจไม่ออก ทั้งที่ก็ไม่ได้อยู่ในที่คับแคบหรือมีอากาศเสียอยู่ในบริเวณนั้นแต่อย่างใด บางคนอาจเกิดอาการเดินไม่ได้ ก้าวขาไม่ออกไปชั่วขณะ ขยับเขยื้อนไม่ได้ ต้องหยุดกองทรุดอยู่ตรงนั้น ทั้งๆที่ขาแข้งก็ยังดีๆอยู่ และเมื่อกี้ก็ยังเดินได้ปกติอยู่แท้ๆ บางคนอาเจียนตลอดเวลา สืบเนื่องมาจากไม่อาจจะยอมรับความจริงอันขมขื่นที่เพิ่งทราบข่าวนั้น มันเหมือนกับร่างกายจะแสดงอาการไม่สามารถยอมรับและย่อยอาหารที่ทานลงไปได้ เพราะจิตใจยังไม่สามารถจะยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นกับตนได้นั่นเอง จากหนังสือ Man and His Symbols ของคาร์ล จี ยุง นั่นแหละพี่น้องที่รัก อาการผิดปกติที่เกิดปรากฏขึ้นในตัวคนเราขณะตื่นอยู่ เป็นเครื่องหมายของความผิดปกติที่เกิดขึ้น ในจิตใจของคนเรานั่นเอง เช่นเดียวกับที่เป็นเครื่องหมายของความฝัน เช่นเดียวกับที่ความฝัน ในจิตใต้สำนึกขณะหลับอยู่ของเราก็เป็นเครื่องหมายถึงอาการ ผิดปกติ ก็มีเครื่องหมาย ของอาการผิดปกติ ในตัวคนเราขณะตื่นอยู่ นั้น ด้วยเหมือนกัน หลายครั้งที่คนเราเกิดอาการผิดปกติขณะตื่นอยู่ หรือ ฝัน ในขณะหลับ นั่นบ่งบอกให้เราทราบว่า เรา เช่นเดียวกับที่ ความฝันในจิตใต้สำนึก เป็นเครื่องหมาย ของ ความผิดปกติที่เกิดขึ้นในจิตใจของคนเรา นั้น ด้วยเหมือนกัน หลายครั้งที่คนเราเกิดอาการผิดปกติขณะตื่นอยู่ หรือฝันในขณะหลับ นั่นบ่งบอกให้เราทราบว่าเราเป็นมนุษย์ปกติ ที่มีอาการไม่ค่อยปกติ ที่ไม่สามารถจะมีชีวิตปกติเหมือนเมื่อครั้งที่เราอยู่ในสวรรค์กับพระกันแล้ว เวลานี้พวกเรามาใช้ชีวิตในดินแดนเนรเทศกันอยู่ในโลก เราเลือกที่จะไม่อยากมีชีวิตปกติในสวรรค์ เพราะเราบอกกับพระว่าเราไม่ชอบการรักตัวเองอย่างที่พระรัก และรักคนอื่นเท่าๆกับที่รักตัวเองให้ได้ เท่านั้นมันไม่พอสำหรับเรา เราอยากจะรักตัวเองมากกว่านั้น แล้วเราไม่อยากจะรักใครต่อใครอีกแล้ว มันเลยทำให้เราอดใช้ชีวิตปกติในสวรรค์ ต้องมาใช้ชีวิตที่ไม่ปกติในโลกนี้กันนั่นแหละ เราจึงเป็นมนุษย์ปกติที่มีอาการไม่ค่อยปกติ ที่ต้องมาใช้ชีวิตที่ไม่ปกติในโลกใบนี้ เราเลยต้องมีอาการแปลกๆ และต้องฝันบ้าๆบอๆ จำได้บ้างไม่ได้บ้าง เพราะความจริง เรามีเรื่องเครียดสะสมอยู่ในใจของเราเยอะมากพี่น้อง เนื่องด้วยเราเลือกจะมามีชีวิตเครียดเครียดในโลกอย่างนี้กันเอง เราไม่อยากจะอยู่ดีๆในสวรรค์กับพระ เราเลยต้องกรามค้างกลืนอะไรไม่ได้ หายใจหายคอไม่ออก อาเจียน ขาแข็งเกร็งก้าวขาไม่ออก ต้องทรุดนั่งอยู่กับที่ เวลาที่ต้องเจอเรื่องเครียดจัดๆในชีวิตโลก ทีนี้อยากจะกลับสวรรค์กันหรือยังล่ะพี่น้อง พอได้หรือยังที่จะเอาแต่น้ำใจตนเองกันนะ เข็ดไหม คนหนึ่งในที่นี้จะทรยศต่อเรา พระวรสารนักบุญมัทธิว บทที่ ยี่สิบหก ข้อ สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า บทเทศน์สำหรับวันพุธ สัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์ พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ